เรื่อย
แต่ถูกแซวเยอะขนาดถูกแซวเยอะพอสมควรรู้สึกยังไงบ้าง
เออเรียกว่าแซวแซวด่า
อย่าเรียกว่าแซวเลยเรียกว่าโดนด่าดีกว่าครับผมก็ ก็นำโดย คุณปกรณ์นะฮะคุณบอยปกรณ์ครับผมเขา เขาไปเรียกเพื่อนมาแซวกันลุมเขาคือจริงๆพี่บอยเป็นคนที่แย่มากนะฮะ
ทำไมอ่ะ
คือคือคือเขามาคอมเมนต์ในรูปผมมาด่าผมใน ไอ จี ไม่พอคือเขาแคปรูปที่เขาคอมเมนต์ผม ไปเข้าในกรุ๊ปตักไลฟ์ป่ะครับ แล้วก็ ไปบอกให้ทุกคนเข้ามาลุมด่าคือคือผมอยากจะเปิดข้อความดูว่าเข้าไปลุมด่ามันกันฮ่าฮ่าฮ่า อะไรอย่างงี้แล้วทุกคนก็บ้าจี้ตามเข้ามาด่าครับผม
เห็นว่าแบบโดนด่าจนพ่อสงสัยถามอะไร
ไม่โอเค
<laughs> คือ คือด้วยความที่เป็นพ่อนะพ่อเขาก็พ่อเขาก็มาถามว่าทำไมเพื่อนเพื่อนลูกถึงว่าลูกแรงขนาดนี้เมื่อวานซีเรียสเลยผมว่าเฮ้ยพ่อคือจริงคือจริงพ่อผมก็เป็นไม่ไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้วฮะแต่ผมก็งงว่าทำไมพ่อถามคือพ่อมาถามทำไมลูกลูกทำไมเพื่อนเพื่อนลูกถึงว่าแรงขนาดนี้ทำไมเขาใช้คำกันรุนแรงมากเลยอะไรอย่างนี้ ไอเราโดนพวกพี่บอยด่าเราก็ยังไปปกป้องพวกเขาอีกเราก็ไปบอกพ่อว่า ป้าคือเพื่อนผู้ชายอ่ะป้าไม่มีอะไรหรอกนี่เห็นไหมผมมาเป็นคนดีผมปกป้องพวกเขาด้วย เห็นไหม
เออปกป้อง
เขาไม่ได้เครียดแล้วฮะเขาเขาก็กลัวว่าแบบพวกพี่บอยด่าเราจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบแบบ
ไม่ love กันจริง
ลูกเพื่อนเพื่อนลูกเกลียดลูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อธิบายไปว่ายังไงบ้าง
ต่อต่อสาย
ก็อธิบายว่าก็คือเพื่อนผู้ชายก็มีแซวเล่นกันแบบนี้บ้างอะไร
เราได้เอา
ต่อสายให้ต่อสายให้ผมตักไลคุยกับพ่อได้ไหม
เออได้บอกเขาไหมว่าพ่อพ่อซีนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกเขาไหมว่าโดนอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกครับผมแต่ผม
บอกผ่านทางนี้ไหมคะ
คือผมแก้ตัวแทนพวกเขาไปแล้วล่ะครับก็ ผมก็เป็นคนดีตรงนิดนึง เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
มีแบบว่าให้พอๆอะไรอย่างงี้กันไหมคะเรื่องคำพูดอะไร
แต่จริงๆแล้วว่าเรื่องพวกนี้ก็ต้องไปฝากฝากพี่ๆไปเตือนเออพี่บอยด้วยครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มต้นนะคือเขาเป็นคนที่ไม่เป็นคนไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่พี่บอย
แต่ยืนยันว่าแต่ยืนยันว่าเราเป็นคนถ่ายรูปสวยเนาะ
ผมถ่ายรูปสวยมาก ผมพูดตรงนี้เลยแต่ว่ากำลังลองผิดลองถูกกับกล้องฟิล์ม
เออ
มีมีใครยืนยันนอก
อยู่ครับ
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงได้แบบรวดเร็วนะครับ ฉับไวได้ในเว็บบ้าบิน ดอท คอม หรือกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยนะครับ